ถือเอาวันที่ 18 มกราคมของทุกปีนั้นของนะครับในแผ่นดินพระมหาจักรพรรดิ ได้มีการ
กระผมพันเอกทศพลจุลกาลังคะผู้บังคับกองพันสวนสนาม ได้นำทหารมาในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตน
เพื่อประกอบพิธีสงฆ์ในลำดับต่อไปนะครับ
ติสรเนนะสหปัญจศี
อันตริเค วิมา สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติโตสาวกสังโฆยา
เคารพนะครับในส่วนของการกระทำพิธีในลำดับ
ยกอก
เพื่อนทหารที่รักทั้งหลาย กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้
จะเทิดทูนและรักษาไว้
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
ทั้งจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
ทั้งจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาจะไม่ให้ใครบังคับ
ของทางราชการทหาร โอวาทของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ทรงนำเหล่าทหารกล้ากระทำยุทธหัตถี จนมีชัยชนะร่วมแรง ร่วมใจ ปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มกำลังและผลประโยชน์ประเทศชาติ เพื่อความ
วันทยา วัน ยกออก เอา